เปิดรายชื่อ สาม ดาราสาว สามีแอบมีบ้านเล็ก ชาวไทยแห่เดา คู่รักดาราสามีเอียงซ้าย เพจดังเผยคำใบ้เพิ่มจากกรณีประเด็นสามีของดาราสาวคนคนนี้ดังมาก หล่อมาก ส่วนบ้านเล็กเป็นสาวน้อยสวยมาก เพียบพร้อม สามีของดาราสาวคนนี้หลงมาก ข้อมูลที่ได้รับมาบอกสามีพาสาวขึ้นคอนโดด้วย และยังเน้นย้ำเรื่องเอียงซ้าย ซึ่งหลายคนต่างพากันโยงไปที่คู่ของป๊อก ภัสสรกร สามีของมาร์กี้ราศรี แต่หลังจากที่แจ็คเกอรีนได้ออกมาเผยว่าคำใบ้ที่ว่านี้ไม่ใช่คู่ของป๊อกมาร์กี้ ทั้งคู่ยังรักกันดี ล่าสุดแฟนเพจ Facebook ได้ออกมาโพสต์หย่อนข้อความปริศนาอีกครั้ง ระบุว่าป้าข้างบ้านแอบบอกคู่รักดาราผัวเอียงซ้าย ไม่ใช่ปอกอแต่เป็นคนที่ชอบบินต่างประเทศบ่อยๆ อุ๊ย หนาวแสงนีออน งานนี้บรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาทายอักษรย่อกันใหญ่ ว่าจะใช่คู่ที่ตนคิดกันหรือไม่ งานนี้คงต้องรอคำใบ้จากทางเพจเพิ่มเติมจ้า เพื่อความชัดเจนเพจดังใบ้เพิ่ม ข่าวเมาส์สามีดาราดังเอียงซ้ายมีบ้านเล็ก เป็นคนที่ชอบบินต่างประเทศบ่อยๆ ทิ้งบอม เพิ่งรู้ว่ารับส่งแถวแถวร้อยเจ็ด อุ๊ย นักสืบโซเชียลหูผึ่ง คืนนี้นอนไม่หลับแน่ กำลังเป็นประเด็นที่ทำให้นักสืบโซเชียลขยันขันแข็ง ขุดข้อมูลกันอย่างหนัก หลังนักข่าวสายบันเทิงคนดังแจ็คเกอรีนออกมาเผยข่าวเกี่ยวกับสามีของนางเอกดังคนหนึ่งว่าแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อย แถมยังหลงสาวบ้านเล็กสุดๆ พร้อมโปรยคำใบ้เด็ดว่าสามีของนางเอกดังคนนี้เอียงซ้าย จนเกิดการเชื่อมโยงไปที่คู่รักต่างๆนานา ร้อนถึงคู่ป๊อก ภัสสรกรและมาร์กี้ราศรีที่ถูกโยงเอี่ยวข่าวไปด้วย แต่แจ็คเกอรีนก็ได้ออกมาเคลียร์ข่าวว่าไม่ใช่คู่นี้ จะคอมเมนต์อะไรก็คิดถึงเงินในบัญชีกันด้วย ด้านป๊อก ภัสสรกรออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกหก หลังโดนโยงขนาดนี้โดยพิมพ์ข้อความลงสตอรี่ ไอ จี สั้นๆว่าอะไรก็กู พร้อมอีโมจิมองบนด้วย จากนั้นน้องสาวมาร์กี้ยืนยันพี่เขยป๊อก ภัสสรกรไม่มีบ้านเล็กบ้านน้อย งงข่าวมาได้ไง บอกป๊อกเป็นคนติดบ้าน คลั่งภรรยามาก มั่นใจไม่มีเรื่องแบบนี้ ขณะที่นักแสดงสาวมารีนาสดานันท์บาเลนซิเอกา น้องสาวมาร์กี้ก็ออกโรงป้องพี่สาวและพี่เขยเช่นกัน ไม่จริงเพราะคนที่บ้านไม่มีการพูดถึง ส่วนป๊อกมาร์กี้ก็ยังดูปกติดี ทั้งสองรักกันมาก